สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้พิเศษสุดผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักฟุตบอลที่ดังที่สุดที่อังกฤษณขณะนี้ โอ้เย่ร้อนแรงสะใจเป็นความภูมิใจของไทยอย่างแท้จริง เลสเตอร์ชนะอีกแล้ว ล่าสุดจิ้งจอกสยามเปิดบ้านขย้ำวัตฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้ผ่านไปเกือบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของฤดูกาลทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยอยู่อันดับที่ สาม แล้วนะครับ และที่สร้างความฮือฮาที่สุดก็คือเจมี่วาร์ดี้กองหน้าวัย ยี่สิบแปด ที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นคนแรกที่ยิงติดต่อกัน เก้า นัด และก็ในโลกโซเชียลนะครับมีรูปนี้ที่แซวว่าวาร์ดี้นั้นเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของอังกฤษแล้ว เพราะเวย์นรูนี่ที่ได้ค่าเหนื่อย สิบหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ลง สิบเอ็ด นัดยิง สอง ลูก แต่หัวหอกจอกสยามนั้นลง สิบสอง นัดซัด สิบสอง ลูก ทั้งทั้งที่ค่าเหนื่อยน้อยกว่าเกือบ สิบ เท่า เฮ้ยอยู่ทำได้ไงอ่ะ
Just have to keep telling myself where, where I've come from.
ผมไม่ได้เกิดมา เป็นซุปตา นะผมผมเกิดจากการเล่นฟุตบอล
Started at the bottom and, and had to work my way up the hard way, and
ในระดับที่มันต่ำที่สุด เจออุปสรรคมามากมาย
that's what
แต่นั่นแหละทำให้
the person that I am. That's what I, what I do for the team.
ผมเป็น ยอดนักสู้
We'll, we'll always give one hundred percent for each other.
และพรุ่งนี้เด็ดแน่ครับ เตรียมแจกเสื้อเจมี่วาร์ดี้พรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช็อตเด็ดกีฬาแชมป์
Sue my toy
สู้ไม่ถอย
job.